โรงเรียนวัดบ้านนา ประชาชนรังสฤษฎิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 2/1 หมู่ 5 ตำบลบางกะไห อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2468 นับถึงปีปัจจุบันมีอายุ 97 ปี โดยทางอำเภอเป็นผู้จัดตั้ง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้ศาลาการประเรียนวัดบ้านนาเทพธาราม เป็นสถานที่เรียนครั้งแรก ต่อมาพระครูสมณวัดรังสี หรือหลวงพ่อบัว เจ้าอาวาสวัดเทพธาราม เป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างอาคารเรียนครั้งแรกขึ้น ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 8 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 109 คน มีข้าราชการครู 5 คน ครูผู้ช่วย 1 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ผู้ช่วยสอน 4 คน และบุคลากรหน่วยงานท้องถิ่น 1 คน รวมทั้งสิ้น 14 คน บริหารงานโดย นายอนุชัย หมวดประดิษฐ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านนาประชาชนรังสฤษฎิ์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาชาติ มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ บุคลากรพัฒนาเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีเทคโนโลยีที่นำสมัย ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนในระบบเครือข่าย น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่วิถีใหม่ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย เอกลักษณ์ของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใส่ใจงาน ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี งานดี กีฬาเด่น เน้นสามัคคี มีคุณธรรม คำขวัญของโรงเรียน การศึกษาสร้างคน อักษรย่อ บนช. สีประจำโรงเรียน สีม่วง สีเหลือง ด้านการบริหารงานแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายบริหารวิชาการ จัดการศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียน มีการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการและความสนใจของนักเรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข เน้นการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning การคิดย้ำ ซ้ำ ทวน ทุกห้องเรียนมีการใช้สื่อทางเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้หลากหลาย ผลการเรียนในรอบปีที่ผ่านมา มีคะแนนสูงกว่าค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ 2. ฝ่ายบริหารงานบุคคล ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน ระดับการศึกษาแบ่งเป็นระดับการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท จำนวน 5 คน ร้อยละ 35.71 ระดับการศึกษาปริญญาตรี จำนวน 9 คน ร้อยละ 64.29 การทำงานมุ่งเน้นความร่วมมือ ความรัก ความสามัคคี การสร้างขวัญและกำลังใจ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง เพื่อพัฒนาตนเองให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางออนไลน์ และหน่วยงานทางการศึกษาจากภายนอก 3. ฝ่ายบริหารงบประมาณ บริหารงบประมาณเงินอุดหนุน และเรียนฟรี 15 ปีกับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบ มีระบบจัดการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป พัฒนาปรับปรุงโรงเรียน ให้มีมาตรฐานความปลอดภัย มีจุดล้างมือ จุดวัดอุณหภูมิ ในด้านอาคารสถานที่ จัดบรรยากาศให้มีสิ่งแวดล้อมสวยงาม สะดวก สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้
นอกจากนี้ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม บ้าน วัด โรงเรียน ยังส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนและการไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อ ความศรัทธาจากผู้ปกครอง และนำบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียน การบริหารงานที่ปรากฏเป็นรูปธรรม เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง และชุมชน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรัก ความผูกพันของชาวม่วงเหลือง โรงเรียนวัดบ้านนา ประชาชนรังสฤษฎิ์ จึงเป็นโรงเรียนที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งที่มุ่งมั่นสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป